สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Story กันแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาอ่านไพ่ประจำราศีกันเหมือนเดิมเลย และเราจะมาพูดเรื่องราวของความรักในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่าเดินทางมาถึงราศีพิจิกแล้วเนาะสำหรับวันนี้ตอนนี้ซึ่งซึ่งอลิสเพิ่งทำคลิปนะคะ ต้องขอโทษราศีพิจิกจริงๆที่มาช้านะ แต่ไม่เป็นไรเลยคุณจะดูในช่วงเวลาไหนของเดือนเนี่ย เราจะได้มาดูกันว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะโอเค วันนี้นะสำหรับชาวราศีพิจิกคือท่านที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม อันนี้เป็นวันเดือนปีเกิดที่อลิสเนี่ยใช้ในการดูนะคะ ดังนั้นใครอยากจะดูเป็นลัคนาราศีหรือเป็นอะไรที่แล้วแต่คุณเลยว่าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นพิจิกไหม คุณก็ลองมาฟังดูเนาะ ถ้าใช่ก็โอเครับไป ถ้าไม่ใช่ก็ไปฟังแบบอย่างอื่น เอายังเอาที่สบายใจอะบอกแค่นั้นเลยนะคะ โอเคสำหรับอันนี้อลิสใช้ในเลือกอ่าใช้ไพ่ Tarot of Jane Austen นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกแบบ นะคะ ก็คือชาวราศีธาตุน้ำนั่นเองเนาะ ต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกอะค่ะ ก็จะมีอิทธิพลของความเป็นน้ำเนาะ เป็นเป็นปลายปลายธาตุน้ำแล้วนะ ดังนั้นอิทธิพลมันก็จะเป็นมีตัวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกเนาะที่เป็นธาตุน้ำ เราเราดูไว้เป็นเขาเรียกอะไรอะไว้เพื่อเป็นอรรถรสด้วยในการฟังในการอะไรอย่างนี้ด้วยเวลาคุณไปดูแบบช่องอื่นที่เขาดูเป็นราศีธาตุคุณจะได้รู้ไว้นะ โอเค สิ่งแรกที่เราจะดูอลิสจะดูในเรื่องของสถานการณ์คนโสดกันก่อนเลยดีกว่านะ เข้าสู่โหมดคนโสดก่อน แล้วเราดูไปพร้อมกันดูสดเลย สับไพ่ดูสดนะ อ่าสำหรับคนโสดอลิสขอดูเรื่องของความคิดคุณหน่อยในเดือนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คุณรู้สึกว่าคุณอยากมีแฟนไหม คุณแบบอยากมีความรักหรือเปล่า หรือคุณคิดกับความรักยังไงเนาะ โอเค คนโสดค่ะ ต้องบอกสถานการณ์คนโสดสามารถเป็นคนที่แอบชอบ หรือมีตัวละครที่แอบชอบนะ ยังไม่ได้แบบว่าเริ่มต้นอะไร แต่ถ้าใครเดทแล้วคุยกันแล้วเนี่ย ไปฟังคนมีคู่บ้างด้วยก็ดีเหมือนกันนะ อ่ะ มาดูอย่างแรกเลย สิ่งที่อลิสเห็นค่ะ มันเป็นเรื่องของการพยายามจัดระเบียบตัวเองหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ หรือเป็นเรื่องที่คุณเองรู้สึกว่า เออ ถ้าเราพร้อมที่จะมีมันก็มี ไม่ได้เร่งรีบกับอะไรอะค่ะ เหมือนแบบเรารู้สึกว่าถ้ามีความสุขเราก็จะมีนะ แต่ถ้าเรารู้สึกไม่มีความสุขอะเราก็ไม่ขอมีความรักดีกว่า ไม่ชอบความรักที่ต้องมานั่งคาดหวัง ไม่ชอบอะไรที่มาแบบว่า เออ มันไม่เป็น มันไม่เป็นการฮีลกันอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเขาเราก็เลยรู้สึกว่าชาวราศีพิจิกที่โสดอยู่ในเดือนนี้นะ เฉพาะเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการแบบว่ากลับมาดูแลตัวเอง เหมือนกลับมาคุมใจตัวเองดีกว่าว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ เรามาดูตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใครที่มีคนแอบชอบอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าคุณกำลังกลับมาคิดแล้วแหละว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรกับเขาบ้างอะไรประมาณนั้นเนาะ แบบ เขาเรียกเป็นการเป็นเดือนแห่งการประมวลผลของชาวราศีพิจิกเนาะ จะพูดอย่างนี้ดีกว่า ในในด้านความคิดค่ะ ในด้านความคิด แต่ถ้าเรามาดูเรื่องของปัญหาล่ะ แล้วทำไมคุณยังถึงโสดอยู่ ทำไมคุณถึงไปไม่ได้ ทำไมถึงแบบเลือกที่จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ สิ่งแรกเลย คืออลิต้องบอกว่ามันมีตัวตัวความคิดของคุณนั่นแหละ มันเหมือนการจัดการเห็นไหม ตัวภาวะความคิดคือการคิดเยอะ คิดแยะหลายๆอย่าง แล้วก็บวกกับเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในในอดีตนะคะ หรือว่าการตัดสินจากอดีตประสบการณ์ที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้คุณเองรู้สึกว่า เออ คุณกำลังทำอะไรอยู่ ดังนั้นน่ะ มันเลยแบบมีมีคนที่จะเข้าหาคุณอ่ะค่อนข้างยากกับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะที่โสดอยู่ การถูกเข้าหาก็ยาก การจะออกไปแบบคอมมิตกับใครหรือพยายามที่จะแบบมีใครสักคนอ่ะก็ยากเหมือนกัน เพราะใจตัวเองก็คิดว่าถ้ามีแล้วไม่ดีแล้วก็ไม่มีดีกว่า มันแล้วมันมีในเรื่องของความคิดเยอะ การดึงอดีตมามาคิดเยอะ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาของคนโสดนะคะ แต่ว่า ถ้าเรามาดูว่าแล้วเดือนนี้มันมีโอกาสไหมที่จะสละโสด โอกาสที่จะมีความรักกับเขาบ้าง รักครั้งใหม่บ้าง ต้องบอกว่าถ้าไม่เปิดใจออกไปหาก็ลำบากนะ ก็ยากอยู่เหมือนกัน เรามองว่าพิจิกอะมันไม่ได้เหมือนกันแบบทุกคน คุณต้องเข้าใจคำนี้ก่อน มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนหรอก เพราะว่ามันมีอิทธิพลอย่างอื่นด้วย การเลี้ยงดูสิ่งแวดล้อมหรืออะไรเนาะ เราเลยรู้สึกว่าสำหรับคนที่กล้าที่จะเผชิญ กล้าเสี่ยง คุณสามารถที่จะเจอรักครั้งใหม่ได้นะ แต่ถ้าใครอยู่ในโหมดที่แบบขี้อาย ขี้กลัว ไม่กล้า เดือนนี้อาจจะต้องเป็นการอยู่กับตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เหมือนแบบว่าเหมือนฮีลตัวเอง แล้วก็คิดกับตัวเองอะค่อนข้างเยอะ หรือบางคนที่แอบชอบก็เกิดภาวะที่มันจะแบบไปต่อดีไหม ฉันจะพุ่งไปเลยดีไหม หาคำตอบอยู่ คุณอาจจะไปแบบว่าได้คำตอบในเดือนสิงหาก็ได้นะ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเดือนนี้ อลิเลยรู้สึกว่าเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการหยั่งเชิงหลายๆอย่างสำหรับคนโสด หยั่งเชิงกับคนคนนี้นะ เราคุยเราแอบชอบเราอะไร เราก็หยั่งเชิงไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าในส่วนในใจลึกๆอลิคิดว่าถ้าคุณไม่พร้อมจริงคุณก็ไม่ไป คุณก็ไม่เอาอ่ะ ใครบีบบังคับคุณก็ไม่เอา ดังนั้นพิจิกก็ยังมีในเรื่องของการแบบว่าเขาเรียกว่า protect ตัวเองอ่ะค่อนข้างเยอะ ไม่ยะไม่กล้าเจ็บ ไม่กล้าที่จะแบบทำอะไรเหมือนกัน แต่ถ้าใครเพื่อนพวกสายกล้าสายลุยมันเอาจริงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีส่วน ดังนั้นใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนราศีพิจิกที่มาดูคลิปนี้เนี่ย อลิคิดว่า ห้าสิบห้าสิบ เลยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะเป็นอันไหนล่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่กับตัวเอง หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีรักครั้งใหม่ คุณเลือกเอานะคะ ทีนี้ สุดท้ายให้ไพ่แนะนำกับคนโสดนิดนึงสำหรับพิจิกนะ ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นคำแนะนำที่อลิคิดว่ามันคงสวยหรูไม่ได้เนาะ มันอยู่เรื่องกับตัวเองเป็นหลักเลย ถ้าวันนี้คุณกำลังกลับมาถามใจตัวเองว่าคุณกำลังทำอะไร คุณเหงา คุณต้องการใครสักคนจริงๆหรือเปล่า หรือที่คุณเหงาเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไร้ค่า คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่า คุณรู้สึกว่าการที่ไม่มีใครแล้วถูกเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ย ต้องกลับมาดูดีๆนะว่าการที่เราไม่มีแฟนไม่ใช่ว่าเราไม่มีค่านะ บางทีแล้วเราอาจจะต้องกลับมาดูแลตัวเองจริงๆ ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วมันมีเสน่ห์กว่า อลิคิดว่าชาวราศีพิจิกมีรูปลักษณ์เฉพาะตัวค่อนข้างเยอะ มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง รักโลกส่วนตัวอะไรประมาณนี้ ถ้ามันจะลุยก็คือลุย แต่ถ้าไม่ลุยก็คิดว่าเก็บตัวเองพอตัวเหมือนกัน ดังนั้น กลับไปแยกดูดีๆนะคะ ว่าตอนนี้ตัวเองเป็นยังไงอยู่ ตัวเองรู้สึกอะไรอยู่ แล้วถ้าได้คำตอบแล้วก็คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะจ๊ะ สำหรับคนโสดทั้งหลาย มาต่อสำหรับคนที่มีคู่บ้างสำหรับคนโสดเนาะที่ฟังอยู่แล้วรู้สึกว่าเราอาจจะมีคู่ได้นะเราเดทแล้วเราคุยกับเขาแล้วแต่ยังไม่ได้แบบเป็นแฟนกันลองฟังในสถานะของคนมีคู่หรือมีตัวละครกันนิดนึงเนาะ สำหรับสถานะความสัมพันธ์ดีกว่าค่ะในเรื่องของทั่วๆไปว่าไพ่มันฟ้องอะไรบ้างนะชาวพิจิกสำหรับคนที่มีตัวละครอืม เป็นช็อตต่อช็อตเลยอะเดือนนี้มันช็อตต่อช็อตมากกับเรื่องของความคิดของคุณมันคิดไปก่อนด้วยมันคิดไปว่าสิ่งนี้มันจะต้องเกิดแบบนี้เขาพูดแบบนี้เพื่อเป็นแบบนี้คนรักของเราเป็นแบบนี้ก็เพราะอะไรคือคุณจะมี storyboard ของคุณมากๆในเรื่องเนื้อเรื่องว่าแม่งต้องเป็นแบบนี้แน่นอนมาอีหลอบนี้คือแกต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะด้านดีก็ดีเลยด้านไม่ดีคุณก็ฟุ้งเลยเหมือนกันนะคะดังนั้นสถานการณ์ความสัมพันธ์ลิคิดว่ามันเป็นการเว้นช่องระยะห่างให้กันและกันเป็นพื้นที่แห่งความสุขดีกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าเออตรงเนี้ยคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณ happy คุณจะอยู่ตรงนี้คุณจะไม่พยายามแบบไปก้าวก่ายเพื่อทำให้ตัวเองทุกข์ให้ตัวเองแบบช้ำให้ตัวเองแบบไอ้นี่หรอกมันมันเหมือนแบบไม่เอามาหาเรื่องให้ตัวเองพยายามอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวคนรักก็อยู่กับตัวเองเหมือนกันชาวราศีพิจิกที่คบกับชาวราศีพิจิกเหมือนกันหรือเป็นโทนธาตุน้ำเหมือนกันอลิคิดว่าค่อนข้างจะบล็อกตัวเองค่อนข้างเยอะเลยพิจิกที่คบกับกรกฎพิจิกที่คบกับมีนระวังนิดนึงมันค่อนข้างตีกรอบหรือพิจิกที่ครบครบ คบกับธาตุดินก็ระวังเหมือนกันน้ำกับดินในช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ทางเดียวกันแต่กับลมกับไฟอลิคิดว่าคุณน่าจะโอเคมันแบบว่ามันเหมือนเป็นหยินหยางอะดังนั้นเลยคิดว่าลมลมก็สามารถช่วยทำให้คุณกระตุ้นขึ้นมาได้ไฟก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันมาขัดคุณได้แต่ดินกับน้ำด้วยกันตอนนี้มันดูมันกลืนกันไปหมดนะคะดังนั้นระวังในเรื่องของสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรือเป็นตัวอารมณ์ของความสัมพันธ์ตรงนี้แต่ทีนี้เราดูในเรื่องว่าสิ่งมันจะเกิดขึ้นมันจะประมาณนั้นใช่ไหมถ้าดีมันดีเลยถูกไหมคะเรามาดูปัญหาละกันแล้วสิ่งที่มันปัญหามันจะเกิดขึ้นพิจิกเองมีความคิดเป็นของตัวเองค่ะพิจิกเป็นคนที่คิดว่าตัวเองทำในสิ่งที่โอเคแล้วทุกทั้งสองฝ่ายถือว่าเป็นแฟร์ทั้งคู่เดือนนี้พิจิกค่อนข้างเป็นรักรักความแฟร์มากรักความแฟร์ว่าฉันสุขเธอก็สุขฉันทุกข์เธอก็ทุกข์มันแบบฉันใดฉันนั้นแล้วค่อนข้างที่จะแบบว่าเราเรารู้สึกนะว่าตัวปัญหาของพิจิกเองคือตัวตนที่บางทีรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแต่ไม่สามารถแสดงออกไปได้หรือพยายามแสดงออกไปอีกแบบนึงในสิ่งที่ตัวเองคิดมันเหมือนเป็นการที่เราไม่พูดความเป็นจริงอะเหมือนปากไม่ตรงกับใจอะไรประมาณนี้ทำให้ความสัมพันธ์มัน drop สิ่งสิ่งหนึ่งคือเราอยากพูดคำนี้กับเขาแต่เราพูดกับเขาไม่ได้เหมือนกันค่ะสำหรับใครที่เป็นกำลังคุยกันอยู่ในช่วงนี้ถ้าคุณยิ่งจี้เขายิ่งทำอะไรไปเนี่ยมันเหมือนแบบคุณพยายามอ้อมค้อมอะไรมากมายอ่ะมันก็ทำให้คนรักสามารถอึดอัดแล้วก็ไม่สามารถอ่านใจคุณได้เลยเวลาคุยกับใครในช่วงนี้อลิสอยากให้เป็นตัวของตัวเองนั่นแหละคิดอะไรออกไปบ้างคิดเรื่องนี้อยากพูดเรื่องนี้ก็พูดออกไป อ่าไม่อยากพูดเรื่องนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรประมาณนี้ค่ะเรารู้สึกนะว่ามันเป็นปัญหาที่มันดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่คาราคาซังเราไม่โอเคนะคะอย่าให้มันคาราคาซังไปจนถึงเดือนหน้าให้มันจบที่เดือนนี้ก็จะดีกว่านะคะแล้วสำหรับคนที่ แก้ไขได้ตามที่ริสว่าไปเนาะในตัวของปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะเกิดยังไงขึ้นกับเดือนกรกฎาคมนะอลิต้องบอกว่าคนที่มีตัวละครคนที่มีความสัมพันธ์คนที่มีแฟนคนที่เป็นคู่ครองกันอยู่เนี่ยเดือนนี้จริงๆแล้วเป็นเดือนแห่งการรีแลกซ์นะคะมันไม่ใช่เดือนแห่งการคาดหวังมันเป็นเดือนแห่งการที่ฮีลกัน take care กันใส่ใจกันน่ะดังนั้นถ้าคุณปรับได้มันจะกลายเป็นแบบ feel หวานไปเลยนะงงมากงงมากแม่นะสำหรับพิจิกที่บอกว่าพี่อลิสหรือคุณอลิสคะเราทะเลาะกันหนักมากเราบอกตรงๆว่าที่มันทะเลาะเพราะว่าใจของคุณมันไม่ได้แบบว่าที่จะเปิดใจที่จะคุยกันจริงๆนั่นคือสาเหตุหลักระวังนิดนึงสำหรับชาชาวราศีพิจิก take care กันเนาะเดือนนี้ take care กันนะคะใส่ใจกันเข้าใจกันจะเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คนอื่นพูดง่ายอลิสพูดได้อะแต่คุณแบบว่าเฮ้ยมันทำยากหรือเปล่ากลับไปที่ตัวปัญหาลองไปฟังเรื่องของคำว่าปัญหามันมาจากเราหรือเปล่ามันมาจากตัวตนเราหรือเปล่าลองปรับได้ไหมถ้าปรับได้ก็ปรับนะคะสุดท้ายคำแนะนำค่ะว่า ในตัวของปัญหาในตัวของความรู้สึกต่างๆเนาะพิจิกเองค่ะปัญหาของคุณมันไม่ได้มีอะไรนอกจากเรื่องของขอบเขตที่คุณดูแลอยู่พิจิกไม่ชอบอะไรหาเรื่องไปอย่างอื่นอยู่แล้วคุณไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้มันจะต้องเป็นแบบนั้นคือถ้าไกลตัวหน่อยเนี่ยแล้วมันเป็นปัญหาคุณจะไม่ยุ่งอยู่แล้วแต่คุณจะยุ่งกับปัญหาที่อยู่ใกล้ๆตัวดังนั้นอ่ะ คุณดูแลแค่ขอบเขตคุณก็พอวันนี้นะคะเป็นพิจิกที่ไปยุ่งกับอะไรที่มันไกลตัวเกินไปมันทำให้คุณแบบหลุดโฟกัสได้ง่ายๆดังนั้นค่ะชีวิตคู่ครองชีวิตของคนรักชีวิตของเรามันคือความสุขดังนั้นอย่าให้ใครมาเป็นตัวแทรก ของความสัมพันธ์ไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่อลิอยากให้พิจิกกลับมาคิดด้วยใจของตัวเองมาคิดด้วยความรู้สึกของตัวเอง เป็นหลักคุณเป็นคนที่รู้จักคนรักมากที่สุดดังนั้นอย่าให้คำคนอื่นมาตัดสินอันนี้ฝากไว้แค่นี้แค่นี้จริงๆสำหรับชาวราศีพิจิกสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ฟังจนจบในณตอนนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งถ้าชื่นชอบคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจยังไงก็เจอกันใหม่เดือนหน้านะจ๊ะชาวราศีพิจิกวันนี้ก็บายค่ะ